กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ครับสวัสดีชาว Artornative ทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้อยู่กับคิงวิ่งนะครับผมมีคนขอมานะฮะมาพร้อมกับเซตเหรียญย่น cooldown skill สองเวลาดึงธงนะครับผมซับร้อยเจ็ดสิบเอ่อเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะครับผมได้ทั้งหมดห้า tag นะก็รีบทำคลิปนี้ก่อนนะครับผมก่อน meta จะเปลี่ยนอีกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวแชงเข้ามาเดี๋ยวจะเล่นยากนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับผมความตึงของคลิปนี้นะครับผมเป็นแบบ full gameplay ทมินกันเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยเช่นเคยนะฮะอืมนะผมคิงยุคนี้นะผมจะเจอพวกสายหมัดนี่ยิ้มเลยนะชนทีแตกทุกตัวนะครับผม skill สองนะดังนั้นต้องใช้ย่น skill สองนั่นเองนะอืมโอ้โหโดนขาหมูใครไปซับ damage ให้มันวะเออปวดหัวเลยมาแล้วจ้านะครับผมโรเจอร์ตัวนี้ไม่เอานะฮะไม่เอามันไม่ใช่สายหมัดนะครับผมนะพุทธศาส <laughs> นะสวดมนต์ไปด้วยเออตายเลยนะเดี๋ยวเราเออไม่มี skill สองนะไปไหนไม่ได้เลยนะนี่โดนไปก่อนจ้าบวมจ้าบวมนะไอหมาบ้าไปแล้วจ้านะผมโดน skill เดียวตายนะ <laughs> เอออุ้ยแป๊บเดียวจะห้าธงแล้วนะครับผมอืมนี่นะครับผมความเกลียดเดี๋ยวรอ skill สอง cooldown นิดนึงนะเพราะว่าดึงธงไม่ได้เลยยุคนี้โอ้มีทั้งหนวดขาวทั้งอะไรตัวนี้เจอสายโล่สู้ลำบากนะครับผมอันนี้พูดตรงๆเลยนะอืม โอเคหาจังหวะใช้ skill สองนะครับผมช่วงนี้เขาอาจจะไม่ใช่สายวิ่ง no one แต่บอกว่าเป็นสายวิ่งที่สามารถ kill ได้นะพุทธศะ <laughs> โอ้แตกหนึ่งสวยอุ้ยห้าตัวเลยนะฮะนี่ไงเจอย่ำกระหม่อมไปเท อะไรไอหมาบ้านะครับผมแตกเลยนะเตะหน้าเลยนะครับผมโอเคชอบท่าเดินมากนะแบบย่างก้าวนะท่าเดินแบบย่างก้าวโอเคนะผมจบไป ห้าศูนย์ จบเร็วมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปพบ gameplay ที่สองกันเลยครับ เอาละครับ gameplay ที่สองกันแล้วนะครับผมวัยรุ่นนะฮะสำหรับใครขอเข้ามาก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาละกันนะจ๊ะมาละเจ๊คิงนะผมเผ่าลูนาเรียนะครับผมมีไฟติดหลังแต่ว่าไม่อมตะนะฮะ <laughs> ไม่เหมือนเซราฟิมอืมสวยไปเป็นอาหารปลาไปหนุ่มนะฮะเรียบร้อยครับผมบูโน่ปวดนะครับผมนะช่วงนี้บูโน่มัน โอ พี มากนะต้องบอกก่อนโอ้โหติดช็อตนิกะได้เลยแกบังอาจทำไคโดซามาอืมบาจรังกันเลยเหรอว่าแค่นี้ฮะโอ้โหมาแล้วครับผมวีแอร์ดรอแอร์ดรอแอร์ดรอมา เฮ้ยบูโน่มันเกลียดนะครับผมฝั่งเราไม่กันธงเลย ชนไปทีนึงนะโอ้โหเราฆ่าไม่ได้นะครับผมมันไม่ใช่สายมัดไงยึดเลยจ้าโอ้ยใครบีบอยแถวนี้ไปไกลๆไปไกลๆโอ้ยเอสเน็กครับผมอยู่ไม่ได้แล้วขอไปก่อนโอ้โหมันวับหนีนะมันไม่กันธงนะครับผมโอ้โหดูดิกะดิบาจารังเข้าแปดนี่ฉันจะไปฆ่ามันได้ไหมเนี่ยยึดจะเป็นในดึงสวนไปเลยนะจ๊ะบรูโน่อืมใบแล้วนะพุทธศาหนีก่อนนะเสียเวลานะครับผมชนไม่ได้นะชนไม่ได้เสียดายอืมโอ้โหโดนเจ้ารอบุกนะรอคิสรออย่างนั้นเหรอยึดทมินเรียบร้อยดอนออกมาจีนะผลตื่นไม่ผลตื่นไอ้หนุ่มหลบไปไปเป็นอาหารปลาอืมโอเคไปแล้วจ้านะครับผมเอ่อคิงเนี่ยเวลาบินเสียดายนะมันไม่กันฐานะถ้ากันฐานะบอกเลยโคตรก๊อต ก๊อตแบบก๊อตเลยอะ <laughs> เก่งจริงยึดสเมนมาจ้าไปรุ่น skill สองมาไว้นะครับผมเราใช้เหรียญนะฮะใช้เหรียญยนต์สองนะครับผมโอ้โหไม่น่ากันธงเลยว่ะน่าจะรอ skill สองก่อนนะครับเมื่อกี้จังหวะไปแล้วจ้าคิงแอร์โอ้โหคิงแอร์ไลน์ตายก่อนนะฮะเครื่องบินตก เกิดใหม่เป็นลูกโคชีนะจ๊ะเผ่าลูนาเลียมาแล้วนะผมโหเสียธงยับยับเสียธงยับยับอืมหลบมาก่อนสวัสดีครับโซโลเหยียบหน้าเลย <laughs> นี่โอ้โดนแรงมากนะโดนเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด skill หนึ่งนี่ถือว่า OP มากนะสำหรับผมนะอืมเรียบร้อยผมโดน knock back เลยโอเคเดี๋ยวเราดึงสวนไอ้นี่นะดึงสวนบูโน่อืมโห <laughs> มามาแต่ไกลเลยว้าวเฉยอ้าวเฮ้ยขอดึงได้ไหมไม่ให้ดึงนะผมแม่งบ้าแล้วเนี่ยแต่ที่ได้ผมดึงมาโถ skill สองมาช้าเลยนะ ใช้เซตนี้คือย่นสองแต่ต้องดึงว่ะเออไม่ดึงไม่ได้ครับเล่นแบบรุดจงรุดจีไล่ฆ่าก่อนนี่ไม่ได้นะอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยดีงามพระรามแปดเอ้ยดึงไม่ได้ว่ะอืมโอเคเคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์ทำไมเหยียบเลยไปเป็นอาหารปลาไปอืมโอเคเราบินไปตรงนู้นเลยนะฮะมาแล้วจ้าวัยรุ่นโซโลขอดึงสักตัวได้ไหมขอดึงหน่อยโซโลปะโถมันเป็นอะไรมันชอบดึง <laughs> มันชอบดึงสวนนะโอเคเดี๋ยวไปพบ gameplay ต่อไปเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับเกมเป็นที่สามกันแล้วนะครับผมอยู่คิงวิ่งแดงนั่นเองนะฮะตัวนี้น่าทำ boost สามมากเลยนะครับผมซับโซออนสีแดงนะครับผมปั้นได้เลยนะตัวนี้เฟี้ยวเลยเอาละฮะตรงกลางน่าจะเสียนะครับผมอ่ามันไม่ยอมมันไม่ยอมไม่ยอมดึงไงยึดเลยจ่าวัยรุ่นเรียบร้อยอย่าปาฉัน สวยมาแล้วครับผมนะพุทธศาบินถลาและลมไปเลยนี่ทิ้งแอร์ไลน์ไอ้นมดึงให้เสร็จครับดึงให้เสร็จอืมโอ้ยบีบอยบีบอยบีบอยมาไงวะโอ้โหโดนนะดีไม่โดนโค้ยถ้าโดนโค้ยแตกนะอื ดอทมิน <laughs> ระวัง skill สองนะจ้าวัยรุ่นนับพุทธศามาแล้วชนเก็บสองเลยนะครับโรเจอร์ยิ้มเลยโรเจอร์แตกนะอู้เข้าตรงบ้านไม่ได้วะหนีออกมาก่อนอืมระวังรุจินะฮะเดี๋ยวเรารอ skill หน่อยนะครับยื้อเล่นยื้อ skill หน่อยเพราะตอนนี้ดึงไม่ได้แล้วนะฮะแต่ธงนำเยอะธงนำเยอะนับพุทธศะไปก่อนโอ้เด้งเด้งออกนะครับผมอืมมันเด้งออกแล้วมัน skill สวนแตกเลยยังไม่แตกเว้ยลุกขึ้นมาได้อืมปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไปดีอืมเดี๋ยวมาก่อนนะฮะติด boost ด้วยนะรถตัดเลือดเนี่ยครับผมรอ skill สองนิดนึงอืมอ้าวเฮ้ยตรงบ้านปะโถแม่งเดิน <laughs> ไม่โดนโซโลอีก อ้าวเกิดใหม่เป็นลูกโคชินะครับผมนะฮะอุโซโลยังอยู่นะฮะขอชนทีหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยโอ้โหมันแรงจริงครับผมอืมหลบทมินออกมาไปไกลๆเลยจ้าเรียบร้อยผมบูโน่ดึงเลยนะผมเรายังเล่นเป็นสายวิ่งนะฮะยึดทมินเรียบร้อยสวยงามครับผมท่าธงเห็นไหม skill สองมาไวๆนะครับผมนะอืมมาแล้วจ้านะพุทธศะโอ้ยมันหลบได้นี่แสบแสบโอ้โหน่าจะพุ่งชนไปเลยนะอืมรุจิระวังรุจินะครับมันติดใบไม่ได้นะบินไม่ได้นะยึดชเมนเรียบร้อย skill สองมาไวไม่ไหวนะอืมเนี่ยติดใบนะครับผมโอเคอ้าวเฮ้ยนิกะช่วยนะติดสายฟ้าแล้วมันหายนะครับผมอืมเอานะฮะขอนะพุทธศะ skill มาไวมากนะครับผม skill มาไวมากเดี๋ยวนี้เรียบร้อยครับผมชนรถสิบล้อ เกิดใหม่เป็นลูกโคชีแม่งพูดสองรอบแล้วนะครับผมโอเคนะพุทธศะทีเน่ไง knockback หรือเปล่าเหยียบหน้าอุ้ยโดนอะไรวะบูโน่ดึงดึงดึงเมื่อกี้โดนขาหมูนะครับผมดึงเลยดึงเลยโอ้โหมันน่าจะแพ้นะตอนนี้ เรียบร้อยนะโดนโลคุโอกันนะครับผมว้าเพื่อนดึงได้ชนะเฉย เรียบร้อยครับผมโอเคไปพบกับ gameplay สุดท้ายกันเลยจ้า gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับนะฮะก็ทำคิงวิ่งนะครับผมตามคำขอเพื่อนๆเลยนะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับตึงๆตุงๆอืมเฮ้ยนี่เหยียบไอ้ดึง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 กันเออเรียบร้อยฮะปัดโทธงบ้านไม่มีใครดึง <laughs> เพื่อน เพื่อนผมเป็นอะไรกันไปหมดนะระวังนะจ๊ะคิงแอร์ไลน์ <laughs> ชนจินเบนะเมื่อกี้ถ้าโดน skill จินเบแตกเลยนะครับผมยึดเบนเนี่ยเล่นเน้นปวดนะฮะ skill สองมาไวไวนะครับผมอืมนะจะใช้เหรียญนี้โกงมากโกงมากแต่ต้องดึงธงไงถ้าเจอพวกสายโล่ตึงๆก็เล่นยากนะครับผมยึดเลยจ้าเนี่ยพอยึดปุ๊บ skill สองนะครับผมนะแล้วก็พุ่งชนไปเลยนะครับผม อืมอุ้ยเขาดึงคืนได้นะครับฝั่งเราไม่มีโล่นะมีเอ็นเองมาแล้วอืมสวยเหยียบย่ำกระหม่อมไปเทเหยียบย่ำก้าวข้ามความเจ็บปวดรู้จักเปล่าอืมระวังคิงแอร์ไลน์มาแล้วจ้า <laughs> หลบชมินนี่ไอ้โดนมาก่อนนิกาโดนแรงนะผมยึดเลยอืมดอนหนีออกมาก่อนใจเย็นนี่เตะเลยทีเดียวเอ้าไม่อะไรวะเนี่ยอุ้ยโดนหูโดนหนักหนักหนักเอายืนด้วยยืนนี่ผมนี่ยืนขึ้นเลยคิงบอกแตกเลยยืนทำไมวะล้มก็ดีอยู่แล้วนะฮะ เกิดใหม่เป็นลูกโคชินะครับผมดีนะมีเอสเนกันไว้นะฮะอืมโรเจอร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปชนโรเจอร์ได้ไหมเดี๋ยวเราพุ่งไปชนเลยนะฮะเราไม่กลัวมาแล้วจะแวรุ่นชนทีเอาชนนี่กะเฉยเอาเฮ้ยมันขาหมูนะเมื่อกี้เสียดายว่ามันขาหมูนะนี่มันเป็นอมตะอยู่นะอะไรเหรอจ๊ะโรเจอร์ เหยียบย่ำไปทีหนึ่งโอ้โหกระเด็นมาทางนี้ปะโท ปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันไปเถอะฉันหนีแล้ว <laughs> รอ skill สองกันนะแล้วค่อยพุ่งไปนะครับผมเพราะว่าเอาธงยากเอาธงยากบอกเลยโรเจอร์เยอะเกินเขาติด boost ด้วยนะฮะ อืมเนี่ยผมรอ skill นิดหนึ่งรอ skill สองนิดหนึ่งถ้าไม่ได้ดึงธงมันอาจจะแอบยากนิดหนึ่งนะโอเคมาแล้วครับผม skill สองผมเอ้ยธงบ้านธงบ้านโดนหลอยว่าธงบ้านโรเจอร์กลับมาก่อนปะโถ ผมไปใส่วิ่ง ดอทมินนะฮะหลบได้นะครับผม นี่นะก้าวข้ามความเจ็บปวด <laughs> ก้าวข้ามความเจ็บปวดเลยนะพุทธศาเรียบร้อยครับผมชนอืมจะเอามาตะจากผมมันยากไอ้น้องระวังจินบวมนะครับ โอเคเดี๋ยวรอ skill นิดนึงนะฮะมาแล้วจ้าเอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่กาอีกดอทมินหลบได้นะครับผมแต่หลบแบบไม่ perfect เขาเรียกหลบแบบ noob หลบแบบ noob เข้าใจไหมไม่ perfect <laughs> เออมามามาขอเหยียบย่ำอีกทีนึงก้าวข้ามความเจ็บปวดไปดอกหนึ่งแน่โอ้โหโดนเคาน์เตอร์เฉยโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไปนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ